สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คนครับ มาเบิงแม่แยกลูกครับ 16,000 ครับ ความสูงอยู่ที่135ไปหา140ครับ เพิ่งได้ลูก2โตได้ครับงัวแม่นี่ครับ เปิดไว้ 16,000 ครับ ส่งฟรี200โลครับ เชื่องนี่ครับตัวนี้ครับ แม่แยกลูกครับ นมไข่กำลังยุบครับ นมไข่กำลังยุบลูกบ่ได้กินนมครับ 16,000ครับพี่น้องครับงัวแม่แยกลูกครับโครงสร้างใหญ่ดีครับ กินห้ำดีดีครับพี่น้องครับ กินห้ำดี กินยาดีครับ กินเฟื่องดีครับ กำลังอ้วนครับ แยกลูกออกกำลังอ้วน เล็บงามนะครับงัวตัวนี้ครับ เล็บงามครับ พี่น้องเอาไปเลี้ยงอีกบ่โดนคงสิได้ผสมครับพี่น้องครับ 16,000ส่งฟรี200โลครับ ใครอยากได้ไปเลี้ยงเฮ็ดนอเฮ็ดแนวครับ โทรมาเด้อครับ เด้อ นี่ครับ บ่ขี้ลายเด้อครับงัวตัวนี้ครับ โครงสร้างดีครับ โครงสร้างดี น้ำนมหลายครับ น้ำนมหลายครับ เลี้ยงง่ายครับงัวตัวนี้ครับ เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงหญ้านี่สุดยอดครับ นิสัยดีครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ เล็บหนาครับ งามนะครับ เล็บครับ บ่เป๋ครับ ทุกมืองัวเล็บเป๋นี่สิบ่ เอาเลยครับ หาเล็บงามๆมาให้พี่น้องครับ น้ำลางก็งามครับงัวตัวนี้ครับ โดยรวมแล้วนาเลี้ยงครับ เป็นตาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับ 16,000เท่านั้นครับ ส่งฟรีให้200โลครับ สนใจอยากเอาไปปล่อยไว้น้ำมูครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นแล้วครับ ได้ผสมแล้วครับ โคนหางใหญ่ดีครับ ขาดหญ้าอีกหลายเติบครับ ลูกเห็นนมแห้งบางหันครับ อันนี้ลูกบ่ได้กินนมกำลังเหลี่ยมขึ้นมาครับกำลังอ้วนครับ โครงสร้างเพิ่นดีครับ พี่น้องครับ โครงสร้างดีครับ เอาไปอัดหญ้าเนี่ยครับ แม่บ่หน่อยเด้อครับ แม่ใหญ่อยู่เด้อนี่ครับ แม่ใหญ่ดีครับ งัวยังสดครับ เพิ่งได้ลูก2โตครับ กินห้ำ บ่หาแต่ใส่น้ำครับ กินห้ำดีเล่มยาดีครับนาเลี้ยงครับงวดตัวนี้แล้วครับนาเลี้ยงครับ พี่น้องเห็นคลิปนี้ก็โทรมาเด้อครับเด้อโทรมาทักมาครับ จัดส่งให้ครับหอดมันหอดบอนครับ งัวขาดหญ้าพี่น้องครับงัวขาดหญ้าครับ ยาฉีดให้แล้วครับบำรุงพยาธิฉีดให้เรียบร้อยครับพี่น้องอัดหญ้าอย่างเดียวครับเอาไปครับ อ้วนแท้แน่นอนจักน้อยก็ขึ้นได้ผสมครับ สนใจโทรมาได้ครับเด้อแม่แยกลูก 16,000 ผลครับเต่านมครับ ลูกว่าได้ดูดนมนมไข่ครับ ครับ หนางามหนาหวานครับ เชื่องดีครับงวดตัวนี้ครับเชื่องดีครับ อยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นงัวโครงสร้างดีครับเนื้อหนังดีครับ ขาดแต่การดูแลครับ ขาดแต่หญ้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีหญ้าสวนหญ้าได้หลายนะครับอัดเข้าไปเนี่ยโอ้ยครับบ่หาแต่ใส่อาหารครับ บ่หาแต่ใส่อาหารเสริมครับ พี่น้องมากครับพี่น้องมากพี่น้องสนใจโทรมาเด้อครับเด้อ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เนี่ยแหละครับเดี๋ยวบ่าวตึงส่งให้ครับ 16,000ครับพี่น้องครับส่งฟรี200โลไปเลยครับ ว่าอนาคตอยู่ได้นี่ครับ ครับ บรรยากาศช่วงแรงครับ5 โมงแรงครับพี่น้องครับ ทางปทุมราช ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ โอ้กินห้ำดีแห้งครับ ใส่น้ำเพิ่นก็กินอยู่นะครับแต่ว่าบ่ตึงอยากให้เพิ่นกินผงๆครับ กินผงกินน้ำได้หมดครับ ถ่ายใหญ่นะครับ ถ้าเพิ่นเต็มขึ้นมานี่โอ้ยบ่น้อยนะครับเต็มขึ้นมานี่ครับ เพราะว่าโครงสร้างเพิ่นได้ครับ โครงสร้างได้ลำโตได้ครับ ถกถอนประกันให้คือเก่าครับ15 มื้อครับ มดลูกกับประกันให้อีก15 มื้อครับไม่มีปัญหาครับ ขอบคุณทุกท่านครับเข้ามาติดตามรับชมครับช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ สวัสดีครับ